ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นี้ ข้าพระพุทธเจ้านายภูมิธรรมเวชยชัย ในนามของคณะรัฐมนตรีและพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ปวงประชา และสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ได้แผ่ขยายผลส่งเสริมเกื้อหนุนและยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น พระเกียรติคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งทั้งในหมู่อาณาประชาราษฎร์และนานาประเทศทั่วโลก ในสุภวาระอันเป็นมิ่งมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ